แลแต่สามารถธนาคารอะไรของมันวะ
ก็เอาแผ่นหนึ่ง
ถ่ายทอดสดเหรอ
อืมค่ะ ถ่ายแล้วมั้งถ่ายแล้ว
สิบห้าบาทไหนอะอ๋อมันขาดไปนี่มาเอาสิบบาทก็พอ
มีมีดอกไม้ไหมอ่ะ
ดอกไม้มันเป็นแพ็คนะสามดอกยี่สิบบาท
เอาเป็นแพ็คเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ คุณย่าพาดู ขึ้นไม่เป็นแล้วลืมแล้ว <chuckles> ลองขึ้นเล่นๆสิบห้านาที
เธอย่าเอานี่ไหมอ่ะ
ขึ้นไม่เป็นแล้ว <laughs>
เอาไว้สะสมพรุ่งนี้เอา
ขอบคุณค่ะ
เธอเลือกเลยเลย
<laughs> หัวเราะ จริงๆนะขึ้นไม่เป็นกดไม่ถูกแล้วนะ เพราะมันไม่ได้ขึ้นนาน ลองขึ้นแล้ววันนี้ลองลองลองขึ้นดูสิ ขอบคุณค่ะ
อันนี้อันเท่าไหร่คะยี่สิบ
สวัสดีค่ะ คุณเล็กพารวย สวัสดีพี่เก๋ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ต้องตีหนีงาน
อันนี้ไม่มีติ๊กจริงๆด้วยนะ
เนี่ยขึ้นไม่เป็นแล้วตอนเนี้ยให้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 อีกคนนึงก็ขึ้นให้
อันนี้ ก็
นี่วันนี้ลองขึ้นขึ้นสักสิบห้านาที
ห้าเอ็ดจ้า เนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ว่ามันต้องเปิด
เอาดึงกระดาษเหรอ
ต้องดึงกระดาษก่อนเอาไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวเก็บอันนี้ แบบไม่มี แบบไม่มีไฟ เอาแค่นี้เนาะเท่าไหร่
จากที่เจ็ดบาท
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อ่ะถือหน่อย
สวัสดีคุณย่าจากคุณเล็กพารวย ขอบคุณนะคะทั้งสองท่าน
แล้ว ไม่ว่าเลย
โอ้มาสิบสามคนขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะ เว้ยเล็กมาต้องสิบสามคนโน่นเล็ก เนี่ยจริง ๆ นะ ขึ้นไม่เป็นแล้ว พูด
ค่ะโอนแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ๆ โอ้ย สิบหก คน โอ๊ย ขอบคุณค่ะ <chuckles> นี่ มา สิบ สิบหก คนเลย <chuckles> ขอบคุณนะคะ คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงคุณย่า ทำงาน ทำงาน ทำงานจน โอ้โฮ ทำงานจริง ๆ ไม่ได้หยุดเลยนะ วันอาทิตย์ก็ไม่หยุด ใช่ วันอาทิตย์เก๋ไม่หยุดเลย อ๋อ อยู่แถวนวมินทร์ ถนนนวมินทร์ สวัสดีค่ะ พารวยพาสุข สวัสดีค่ะคุณเก๋ ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณภัทรศร สวัสดีเก๋จ๋า ลองขึ้นดู สักสิบห้านาที ขอบคุณนะคะ โอ๊ย ดวงตาเก๋มาเยอะจังวันเนี้ย <laughs> ดวงตามา ยี่สิบสอง ท่านเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ดวงตา คุณเล็กบอกสวัสดีพี่พารวย ขอบคุณค่ะ ใช่ คุณ <chuckles> ดวงตามาเยอะเลย โอ้โฮ นานแล้วเนี่ย ไม่ได้ขึ้นนานแล้วเนาะ หลายเดือนแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณพรสรบอกสวัสดีคุณย่า สวัสดีคุณภัทรศรจากคุณเล็กพาลุย ขอบคุณนะคะ ลองขึ้นว่าจะมีดวงตาไหม โอ้ ดวงตามาเยอะเลย ขอบคุณค่ะ คุณภัทรศรบอกสวัสดีค่ะ คุณพารวยพาสุข ขอบคุณนะคะ เนี่ยขนาด ขนาดไม่ได้ขึ้นนานนะ ดวงตายังมาเยอะเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดี ลูกเปียกปูน สวัสดี แม่เก๋คนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เปียกปูนจากคุณภัทรสร คิดถึงมากๆ เปียกปูนสวัสดีจากพารวย พาสุข ขอบคุณนะคะ สวัสดีเปียกปูนจากคุณเล็กพาลุย สวัสดีค่ะคุณบอส พารวยพาสุข สวัสดีพี่บอสจากคุณเล็กพาลุย ขอบคุณนะคะ ขึ้นไม่นาน สิบห้านาที ลองขึ้นดู เหลือสี่ท่าน ขอบคุณค่ะ นี่ตลาดนวมินทร์อ๋อเขายังชั่วแล้ว สวัสดีคุณบอสจากคุณภัทรสร สวัสดีเล็กเก๋เลิฟเลิฟ อีกหกนาทีก็จะลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีคุณเล็กจากพารวยพาสุข ขอบคุณนะคะ พามาดูของ พามาดูของค่ะ เล็กหัวเราะใหญ่เลย <laughs> คุณเล็กชัยเจ้า ขอบคุณนะคะ
ไปนานหรือยังอ่ะ
ใคร
เข้าห้องน้ำ
ร้านหมอเหรอ
อ๋อร้านขายยา ค่อยเข้าห้องน้ำไหนนู่นเหรอ
ห้องน้ำหลังเซเว่น
ห้าบาทอะนะ ไปห้องน้ำตลาดสะอาดเนาะนะ ห้องน้ำหลีอะสะอาด ขอบคุณนะคะ อีกสี่นาที หมูกระทะวันนี้ขายปะ ร้านหมูกระทะมีอยู่ร้านหนึ่งร้านเล็กๆแต่คนแน่น ไปเดิน ขอบคุณนะคะ เดินไปเจอดูของก่อน อ๋อมายัง ยัง อ๋อทานแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณเล็กพารวยเปียกปูน ขอบคุณทุกทุกท่านค่ะ คุณย่า ขอบคุณนะคะ ลองขึ้นดู ก็หลังบ้านเปิดเพลง นี่ดูแม่ค้าสู้ชีวิต นี่เนี่ยนวดด้วยขายอาหารตามสั่งด้วย แม่ค้าสู้ชีวิต ขยัน เนี่ยเนี่ยเขาขายยันเที่ยงคืน ตีหนึ่งเนี่ย หารายได้เสริม เก่งนะเขาเป็นคนขยันมากเลยเนี่ย ขายรับออเดอร์กลางคืนใช่ไหม นี่เห็นไหม กลางวันเขานวดกลางคืนเขาหายขายอาหารตามสั่งโอ้โหดูสิเนี่ย ชีวิตต้องสู้
มีหมดแหละ
ขายทุกอย่างเมื่อก่อนขายส้มตำอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้ขายอาหารตามสั่งด้วย กลางวันเขากลางวันรับจ้างนวด สวัสดีคุณตุ๊กตา ขอบคุณนะคะเนี่ยก็คือกลางวันเขานวดนะกลางคืนเขาเขาก็ขายของเสริม ขายส้มตำขายอาหารตามสั่งเมื่อก่อนเขาไม่ขายแล้วก็เพิ่งเพิ่งมาขาย เนี่ยชีวิตทุกวันเนี่ยคนเราอ่ะต้องดิ้นรน
อะไรสด
ขายส้มตำเนี่ยกินกันทุกวันเลยส้มตำร้านเนี่ย โอ้แม่ค้านี่ขยันมาก ตีหนึ่งใช่ไหมปิดอ่ะ
ตีสองครึ่ง
เนี่ยตีสองกลางวันเขาเขาเขานวดนะ กลางคืนเขาขายอาหารตามสั่งอ่ะ สู้มาก
กลางวันไม่มีนวดก็ขายเหมือนกันแหละกลางวันก็ขาย
เออเนี่ยเนี่ยเขาเห็นไหมถ้าไม่มีนวดเขาก็ขายอาหารตามสั่งเขาจะมารอนวดอย่างเดียวไม่ได้หรอกบางทีมันลูกค้าไม่มีอ่ะเราก็ต้องขายอาหารตามสั่งเหมือนเราทำสองทางอ่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวใกล้จะลงละ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เราบอกเล็กลองขึ้นไลฟ์สดเจ๊จะมีดวงตามาไหมอ๋อยังมีดวงตาไม่ได้ขึ้นนานละ สวัสดีคุณแสงตะวันขอบคุณนะคะ สวัสดีสกิดข่าวเก้า
แม่น้อยเด็ก
ค่ะแม่น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่น้อยคิดถึงเด้อ
เล็กบอกคิดถึงเด้อ
คิดถึง
ขอบคุณนะคะ ลงยัง ลงแล้วยัง
กี่นาทีอะใครมีคนอยู่กี่คน
หกแล้ว มี มีคุณภัทรศร มีสกิดข่าว มีพารวย มีคุณเล็ก
ก็ขึ้นไปก่อน
มีแสงตะวัน มีคุณย่า เช่นเดียวกันจ้า ตอนนี้แม่น้อยอยู่กรุงเทพนะจ๊ะ เอาเหรอ
อยู่แถวไหน
อยู่แถวไหนแม่น้อย
ขึ้นไว้บอก
สวัสดีคุณออฟพัชจิรา สวัสดีค่ะคุณเก๋ สวัสดีเช่นเดียวกันค่ะ คุณอีทบอกพี่เก๋ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะคุณลูอีท อยากขึ้น อยากขึ้น วันนี้อยากขึ้น แต่ก็มีดวงตานะ แรกๆดวงตามาต้องยี่สิบกว่านู่น ไม่ได้มา ไม่ได้ขึ้นนาน ขอบคุณค่ะ ทุกๆท่านนะคะ
คิดถึงคิดถึงทุกคนเด้อ
สวัสดีข้าวหอม สวัสดี คิดถึงทุกคนนะคะ คุณลุยบอกแม่น้อย สวัสดีค่ะ อยู่แถวบางแสน <laughs> เล็ก
แหละ
บอกอยู่กรุงเทพอยู่บางแสน <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุยจากคุณออฟ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีคุณภัทรศร ขอบคุณนะคะ ข้าวหอมสวัสดี ข้าวหอมสวัสดีจากแสงตะวัน ข้าวหอมสวัสดีจากคุณลูอีส ไม่เห็นลูอีสไลฟ์สดนานแล้ว คิดถึงค่ะ คิดถึงเช่นเดียวกันค่ะ คิดถึงทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีคุณพารวยพาสุข สวัสดีคุณลูอีส คนมาเยอะแยะเลยเหลือดวงตาหนึ่งท่าน แต่แรกๆนะมากันสามสี่คนนะ แต่ดวงตา โอ๊ย ตอนนี้ดวงตาเหลือศูนย์ท่าน ขอบคุณนะคะ เพิ่งอาบน้ำออกมา จ๊ะเอ๋พอดี อ๋อ วันนี้นึกอยากขึ้น <laughs> แต่ไม่ได้ขึ้นทุกวันละ คิดถึงเพื่อนๆ สวัสดีพารวย สวัสดีคุณออฟค่ะ จากเขาหอม ขอบคุณนะคะ
มัดให้แน่น
เอายี่สิบนาทีพอเล็กพอแล้ว
ถ้ามัดไม่แน่นก็จะ
ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ
เราจะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ
นะคะ
ทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะลงละอีกหนึ่งนาที bye bye ค่ะ ยกมือ bye bye ค่ะ ขอบคุณนะคะ bye bye นะคะ สวัสดีนะคะ
ดึงออกมาแล้วก็หมุน อ่าย้อนดึงมาแล้วก็หมุนนะคะ หมุนปิดนะคะ สำหรับโดยรวมของดอกเล็ก
ขอบคุณนะคะ
ถ้าใครอยาก ดอกเล็กกว่านี้ก็หก หกเซนติเมตรแปดเซนติเมตรนะคะใครอยากได้ดอกใหญ่กว่านี้ก็ สิบสองเซนติเมตรก็ได้นะคะ ก็ดึงออกมาเรื่อยๆค่ะตอนนี้ ดึงออกมาเรื่อยๆวน
ขอบคุณค่ะ
ทำวนอยู่ตรงนี้เป็นสิบเซนติเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ
bye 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 bye
สลับกันบนล่างแบบนี้ค่ะ
กดกดนะ กดไม่ใช่
กดกากบาท
แล้วก็จะเป็นดอก
ตกลง
ตกลง
จาก